คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของอุบาสิกานิตยาเฟื่องฟูและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของอุบาสิกานิตยาเฟื่องฟูและครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้อุบาสิกานิตยาเฟื่องฟูและครอบครัว ทุกคน ทุกคนในครอบครัวขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ และคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพรอุตสาถวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของพันจ่าเอกหญิงเบญจพรชัยมาศร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
กับโพธิสัตว์กับอนิยตโพธิสัตว์ผมเล่าให้ฟัง แม่น่าจะเล่าให้จบเลยไหม <coughs> เนี่ยเราจะต้องรู้ เบื้องหน้าเบื้องหลังของการเป็นพุทธเจ้า ต้องเป็นพระโพธิสัตว์ซะสองระดับ ก่อนจะเป็นพระโพธิสัตว์สองระดับก็เป็นคนยากจนเข็ญใจ เก็บผักหักฟืนขาย เลี้ยงแม่ อานิสงส์จากการเคารพแม่เลี้ยงแม่ ทำให้ ได้คิดเป็นพระพุทธเจ้า คิดเป็นพระพุทธเจ้าสักเจ็ดอสงไขย แล้วก็เปล่งวาจาขอเป็นพุทธเจ้าซะอีกเก้าอสงไขย ทั้งวาจากับความคิดรวมเป็นสิบหกอสงไขย แล้วได้รับพยากรณ์จากพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นองค์แรก ต่อมาอีกยี่สิบสี่พระองค์ นั่นคือเป็นนิยตะได้เป็นพุทธเจ้าแน่นอน ในชาติสุดท้าย ก่อนที่จะได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าก็คือมาเกิดเป็นพระเวสสันดรนั่นแหละ ที่เรารู้ๆกันอยู่นะ เกิดเป็นพระเวสสันดรสร้างบารมี ทานบารมีครบบริบูรณ์คือปัญจมหาบริจาค บริจาคทรัพย์บริจาคชีวิตบริจาคเลือดเนื้อ บริจาคบุตรบริจาคภริยา นี่คือปัญจมหาบริจาค สิ้นชีวิตจากเป็นพระเวสสันดรและก็ไปอุบัติอยู่ที่ชั้นดุสิต เทวโลกชั้นดุสิตที่เราสวดกันเมื่อกี้ ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นะมหาโพธิสัตว์อุบัติอยู่ที่ชั้นดุสิตห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านปี แล้วจึงมาอุบัติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นเจ้าชายสิทธัตถะซะ สามสิบห้าปี จึงได้ออกบวช บำเพ็ญทุกขกิริยาซะหกปี แล้วก็บำเพ็ญจิต ภาวนาซะสิบสองชั่วโมง ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้า สี่ชั่วโมงแรก เจริญอานาปานสติจนกระทั่งจนกระทั่งได้ฌานได้อภิญญาที่หนึ่งคือ บุพเพนิวาสานุสติญาณอภิญญาระลึกชาติได้ สี่ชั่วโมงที่สองคือสี่ทุ่มถึงตีสอง ได้จตูปปาตญาณอภิญญารู้กรรมรู้ผลของกรรม รู้จุติรู้ปฏิสนธิของตนเองของหมู่สัตว์ทั้งหลายได้ ตีสองถึงหกโมงเช้า ได้อาสวัคยญาณอภิญญา บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในช่วงของตีสองถึงหกโมงเช้า ก่อนได้อรุณ สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เรารู้จักกันดี ว่าสมณะโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า เบ็ดเสร็จรวมสร้างบารมีมาทั้งหมด สี่อสงไขยกับแสนกัป บวกกับตั้งความปรารถนาในใจด้วยวาจาด้วยเป็นยี่สิบอสงไขยกับหนึ่งแสนกัป กว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า นี่คือประวัติความเป็นมาของพุทธเจ้า เมื่อได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ก็รู้จักธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ ตรัสรู้ด้วย ประวัติพุทธเจ้า แล้วก็มีประวัติธรรมะที่พุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ประวัติธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็นับตั้งแต่ อานาปานสติ รูปฌานอรูปฌาน อภิญญาอีกสามนี่คือประวัติธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าได้มา ฉะนั้น คนรู้ประวัติของพระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้เป็นพระเจ้า ก็ได้รู้ประวัติของธรรมะที่ทำให้ได้เป็นพุทธเจ้าคือสมาธิอานาปานสติ รูปฌานอรูปฌานอภิญญาอีกสาม สมาธิรูปฌานอรูปฌานอภิญญาอีกสามนี่แหละ คือสวากขาโตภควตาธัมโม ท่านทั้งหลาย นี่คือประวัติของธรรมะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ควบคู่กันระหว่าง พระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้า และธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ฉะนั้นเรียนพุทธประวัติก็รู้ประวัติของพุทธเจ้าด้วยประวัติของธรรมะที่พระเจ้าตรัสรู้ด้วย พอได้ตรัสรู้แล้ว ก็พิจารณา ว่าจะเอาธรรมะที่ตรัสรู้นี้แสดงกับใครดี นะ ญาณก็เกิด ญาณก็เกิดว่าอาลาลดาบสกับอุทกดาบสเนี่ย ควรแก่การที่จะได้รับฟังธรรมะถ้าได้ฟังธรรมะ ก็จะบรรลุ เหมือนอย่างเราบรรลุทันที แต่อนิจจา ญาณก็บอกว่าอุทกดาบส ได้เสียชีวิตไปเจ็ดวันแล้ว ก็คิดถึงอาลาลดาบส เทวดาก็บอกอาลาลดาบสเสียชีวิตไปเมื่อกี้นี้เอง <laughs> ท่านทั้งหลาย อาลาลดาบสเสียชีวิตไปเมื่อกี้นี้เอง โอ้ พระพุทธเจ้า จึงอุทาน ว่าหมดโอกาสซะแล้ว ทั้งอุทกดาบสและอาฬารดาบส ก็คิดถึงปัญจวัคคีย์ทันที มีปัญหาว่า ก็ในเมื่อก่อนเป็นพระพุทธเจ้า ก็อาศัยข้าวมัทุปายาตของนางวิสาขาไม่ขออภัย ก็อาศัยข้าวมัทุปายาตของนางสุชาดาไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่คิดถึงข้าวของนางสุชาดาที่ถวาย สี่สิบเก้าปั้นละ ทำไมไม่ไปเทศนาโปรด สุชาดาผู้มีอุปการะคุณ ที่ได้บริโภค ข้าวมัทุปายาตที่ ปั้นแล้วได้สี่สิบเก้าปั้น ทำไมไม่ไปเทศนาโปรดนางสุชาดาล่ะ ทำไมจึงกระโดดไปโปรดปัญจวัคคีย์ล่ะ ตอนนี้ใครจะตอบได้ ใครจะตอบได้ ว่าทำไมไม่ไปโปรดนางสุชาดา กลับไปโปรดปัญจวัคคีย์ เหมือนพระพุทธเจ้าไม่รู้คุณนางสุชาดางั้น งั้นเหรอ เปล่า เพราะนางสุชาดามีอุปการะคุณถวายข้าว มัทุปายาสสี่สิบเก้าปันก็จริง แต่นางสุชาดาไม่มีอุปนิสัยที่จะได้บรรลุธรรมะที่ตถาคตตรัสรู้ สุชาดาจึงไม่ปรากฏที่ญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ปัญจวัคคีย์ ปรากฏที่ญาณของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงปรารภว่าเราจะต้องไปแสดงธรรมะ แก่ปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน รู้ด้วยว่าตอนนี้ปัญจวัคคีย์อยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ตกลง พระพุทธเจ้าออกเดินจาก ต้นพระศรีมหาโพธิ์ คืออุรุเวลาเสนานิคม เดินมุ่งหน้าสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อ้าวตอนเป็นพระโพธิสัตว์ก็เหาะได้นี่ ตอนเป็นพุทธเจ้าทำไมไม่เหาะไปแล้ว มีเขียนไว้ไหมในพุทธประวัติ ทำไมพระพุทธเจ้าจะต้องเดินไป พระพุทธเจ้าเห็นประโยชน์ของการเดินไป มีประโยชน์มากกว่าเหาะไป เหาะไปชั่วลัดนิ้วเดียวก็ถึงแล้ว แต่ไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าเดินไปนี่มีประโยชน์ นั่นความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงต้องคำนึงถึงประโยชน์ ตกลงตัดสินใจเดินไป เดินจากอุลุเวลาเสนานิคมคือต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อไปถึงยัง ปัตตนะขออภัยไปถึงเมืองพาราณสี สองร้อยหกสิบกิโลมั้ง หกสิบโยชน์เลยนะ ประมาณนั้น เดินไป และได้ประโยชน์ยังไงเพราะระหว่างทางที่เดินไป บรรดานกกาก็เห็น ประชาชนก็เห็น คนได้เห็นพระพุทธเจ้านกสัตว์ทั้งหลายได้เห็นพุทธเจ้าได้บุญนะ ได้บุญ แค่ได้เห็นพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นทัศนานุตริยะ ได้เห็นสิ่งที่ประเสริฐ โอ้โหบรรดาสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นจิกจกตุ๊กแกมดหมู ที่เห็นพุทธเจ้า เขาได้บุญหมดเลย แค่เห็นพระพุทธเจ้าเท่านั้น สัตว์ทั้งหลายได้บุญเนื่องจากการเห็น และถ้าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเอาอารมณ์ที่เห็น เป็นอารมณ์สุดท้ายของชีวิตก่อนจิตจะดับ สัตว์ทั้งหลายก็เกิดเป็นเทวดาหมด นี่ไงพระพุทธเจ้ามองเห็นประโยชน์จากการเดินทาง ให้หมู่สัตว์ทั้งหลายทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งเดรัจฉานทั้งหลายได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้วตะลึง เพราะไม่ใช่คนธรรมดา รัศมีของพระพุทธเจ้าออกจากพระวรกายเนี่ย จับแสงต้นไม้ใบหญ้า สว่างไสวไปทั่ว แสงแวบวาบ ทำให้หมู่สัตว์ทั้งหลายต้องเหลียวมาดูแสงแวบวาบนี้มาจากไหน ก็เหลียวมาเห็นพุทธเจ้ากันทั้งนั้น แค่เห็นพระพุทธเจ้าก็ติดตาตรึงใจ เป็นนิมิตติดตราตรึงใจ แล้วนิมิตที่ติดตาตรึงใจของหมู่สัตว์ทั้งหลายที่เห็นนี่แหละ สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อสิ้นชีวิต ก็จะได้เกิดในสุคติ เกิดในเทวโลก เมื่อครั้งแรกได้เห็นพระพุทธเจ้า ภพชาติต่อไปเขาก็จะได้เห็นพุทธเจ้าด้วยอำนาจของ อุปนิสัยได้เคยเห็นพุทธเจ้ามา แล้วเรา เคยเห็นพุทธเจ้ามั้งหรือเปล่า ตอนนั้นน่ะ เราอาจจะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกไส้เดือนจิ้งกือที่พุทธเจ้าเดินผ่านก็ได้รู้ไหม แล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสพระพุทธเจ้า แล้วจึงได้ไปเกิดเป็นเทวดาและกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มนุษย์จึงได้เกิดศรัทธาเลื่อมใสพุทธเจ้าเนี่ยทุกวันเนี่ย เราอาจไม่รู้นะ ที่เรารู้สึกเคารพเลื่อมใสพุทธเจ้านี่เพราะมีอุปนิสัยอยู่ และที่ผมพูดเรื่องนี้อยากให้เราได้เห็นได้รู้จักได้เข้าใจคำว่าอุปนิสัย เพราะเราได้เคยพบเคยเห็นพระพุทธเจ้า จึงได้เกิดในสุคติในเทวโลก ในการเกิดเป็นมนุษย์ แล้วทำให้เกิดความรู้สึกศรัทธาพระพุทธเจ้า ทั้งๆที่ไม่ได้เห็นเลยเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยเคยเห็นพุทธเจ้าหรือเปล่า ไม่เคยเห็น แต่รู้สึกศรัทธาเลื่อมใสไหมฮะ รู้สึกศรัทธาเลื่อมใสแล้วรู้สึกศรัทธาเลื่อมใสนี่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ชาติไหนรู้ไหมฮะ ไม่รู้เลย แต่เพราะเคยมีศรัทธาเลื่อมใสต่อพระพุทธเจ้าไว้ ในชาติใดชาติหนึ่ง แค่เห็นรัศมี ศรัทธาได้เกิดขึ้นครั้งแรกก็เป็นปัจจัยให้เกิดศรัทธาต่อพุทธเจ้าครั้งที่สองภพชาติต่อมาไม่เคยเห็นพุทธเจ้าเลย แต่เกิดความรู้สึกศรัทธาต่อพุทธเจ้า แล้วกี่ภพกี่ชาติแล้วไม่รู้นะเกิดมาแล้วก็ยังรู้สึก อยู่ในเขตของพระพุทธเจ้า นี่ห่างพุทธเจ้ากี่ปี ห่างพุทธเจ้ากี่ปี สองพันหกร้อย ปี ใช่ปะ ห่างจากการเกิดขึ้นของพุทธเจ้าเนี่ย สองพันหกร้อย ปี ห่างจากวันปรินิพพานของพุทธเจ้ามาได้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปี เราเคยคิดกันบ้างไหมครับว่าอะไรทำให้เรารู้สึก เคารพพระพุทธศาสนาเคารพพระพุทธเจ้า แล้วก็ไหว้ของปลอมก็มาตลอดไม่เคยได้ไหว้ของจริงเลยใช่ไหมนี่ก็ปลอมไหมใช่หรือว่าเนี่ยปลอมหรือเปล่า ข้างหลังผมเนี่ยปลอมหรือเปล่า เป็นพุทธเจ้าจริงๆหรือเป็นปลอมๆครับ แต่ก็พร้อมนะที่จะกราบที่จะไหว้นะ รู้นะว่าเนี่ยคือปลอมรู้นะนี่คือปลอมเนี่ยทำขึ้นมาเท่านั้นแต่ว่าเต็มใจไหว้ไหมคะ อะไรเราทำให้เราได้เต็มใจไว้ ตอบหน่อยสิครับ ตอบหน่อยสิครับว่าอะไรทำให้เราเต็มใจไหว้ทั้งๆที่เป็นของปลอม เพราะเราเคยเห็นของจริงมาแล้ว ศรัทธาที่เกิดขึ้นจากการเห็นของจริงมาแล้ว ไม่รู้ว่ากี่อสงไขยชาติ ศรัทธาที่ขึ้นขึ้นครั้งนั้นนะครับ จากการที่พระเจ้าเสด็จผ่านไปได้เห็นตอนนั้นเราก็ไม่ได้เป็นมนุษย์อาจจะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกโอ้โหปัดแกพระเจ้าเห็นมา เออเป็นนกเป็น หนูเห็นพระพุทธเจ้าวาบเดียวก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสศรัทธาที่เกิดเลื่อมใสต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งนั้นแหละ เป็นอุปนิสัยปัจจโยเข้าใจนะฮะ เคยได้ยินพระสวดไหมอุปนิสัยปัจจโย เคยได้ยินพระสวดไหมนิสัยปัจจโยอุปนิสัยปัจจโยเคยได้ยินพระสวดไหม ได้ยิน แต่ไม่รู้ว่ามันมีอรรถะลึกซึ้งมากมายถึงขนาดนี้เท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ต้องมีอุปนิสัย เคยศรัทธาต่อกันมา มาชาตินี้ก็มีศรัทธาต่อกันอีก เคยมีศรัทธาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาชาตินี้ก็ศรัทธาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงจะไม่ใช่ตัวจริงก็เต็มใจจะไหว้อะ ใครจะไหว้เองโง่ไปไหว้อิฐไหว้ดินไหว้ ตะกั่วไหว้ทองคำ แต่ข้าเต็มใจใช่ป่ะ ไม่รังเกียจเลยนะ นี่ไหว้แค่ทองเหลืองแล้วยังเต็มใจนะ ถ้ารู้ว่าข้างหลังนี่เป็นทองคำไม่ยังซาบซึ้งยิ่งกว่านี้ไหมคะ ใช่ ซาบซึ้งยิ่งกว่านี้ เกิดความรู้สึกศรัทธาเลื่อมใสซาบซึ้งทั้งทั้งที่รู้ว่าเป็นทองคำนะ ก็อยากไหว้เต็มใจไหว้ ไหว้ยังไงกราบยังไงท่านก็ ยิ้มยังไงก็ยิ้มเหมือนเดิม ท่านไม่มีได้ยิ้มเพิ่มเติม ท่านก็ยังนั่งยิ้มอยู่นั่นแหละ ถ้าบึ้งยังไงก็บึ้งอยู่นั่นแหละไม่ยิ้มเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาได้ แต่ก็เต็มใจ บางครั้งบางคราวหน้าเหมือนคนจีนเราก็ไหวนะ เออ พระพักตร์ก็ไม่ได้เหมือนหรอก ปั้นในสมัยอยุธยาก็เหมือนคนอยุธยาปั้นในสมัยสุโขทัยก็หน้าเหมือนคนสุโขทัยก็เต็มใจไหว พระพักตร์จะเป็นยังไงก็ข้าศรัทธาเลื่อมใส อยากจะไหว้อยากจะกราบ อันนี้เป็นข้อมูลเตือนใจเราไว้ แล้ววันนี้สวดธรรมจักรกัปวัตตนสุตตะ เรียกตามสันสกฤตว่าธรรมจักรกัปวัตตนสูตร ได้ยินเสียงทายกเก่า หวานจ่อยเลยดีใจ หายไปนาน มาก็นำสวดธรรมจักรกัปวัตตนสูตรเลย ทำไม จึงคิดสวดธรรมจักรกัปวัตตนสูตร เพราะมีอุปนิสัย และก็เติมอุปนิสัยในการสวดธรรมจักรกัปวัตตนสูตรเติมศรัทธาต่อธรรมจักรกัปวัตตนสูตร เติมเข้าไป ฉะนั้นอุปนิสัยศรัทธาที่เราทำกันทุกวันเนี่ย มันมีผล มีผลที่จะเป็นปัจจัยให้เราได้พบพระพุทธเจ้า เป็นปัจจัยให้เราได้เข้าฟังพบพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้บรรลุ ในธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัส ผู้ที่ไม่เคยมีอุปนิ
ท่านผู้ฟังที่เคารพท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของอุบาสิกานิตยาเฟื่องฟูและครอบครัวร่วมรับเป็นเจ้าภาพครับ คืนนี้เวลาหมดเราต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพรอุษาถวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของพันจ่าเอกหญิงเบญจพรชัยมาศร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลา ติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้หมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่อุบาสิกานิตยาเฟื่องฟูและครอบครัวทุกคนและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย